งานส้มโอของดีสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านมากินส้มโอกันที่งานของดีสูงเนิน
เรา สร้างบ้านนะครับ มีขั้นตอนในการสร้างเนี่ยสิบหกขั้นตอนใหญ่ๆครับเริ่มตั้งแต่ขึ้นกระดูกงูขึ้นโครงเรือ นะครับ เหมือนเหมือนของจริงเลย ทำเหมือนของจริงเลยครับเนี่ย เรือเนี่ยมันมันเหมือนโครงสร้างนะเหมือนของจริงเลยนะครับ สามารถลอยน้ำได้ อันนี้เป็นเรือฉลอม ราคาเริ่มต้นที่สองพันเก้าครับ ผมพอกันนะ ใช่ ก็ราคาก็เริ่มต้นที่สองพันเก้าร้อยบาท ตัวนี้สองพันแปดครับ ตัวนี้อยู่หกพันเก้าร้อยบาทครับเป็นเรือเอ่อเฉพาะบุคคลนะครับ ขนาดสามเก้า ใช่ครับก็คือ ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักทองครับ ตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ในในกลุ่ม อายุตั้งแต่สามสิบห้าปีจนถึงเจ็ดสิบปีครับ ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะอยู่ทางออนไลน์ครับวันนี้มาพิเศษกันมาส้มโอครับงานงานบ้านเกิดครับ
ตลาดนัดไทยยิ้มได้นะครับณว่าที่ร้อยโทอนุชาไม่ใช่ว่าที่นี่ว่าเอาไหมร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นะครับ นายอำเภอสูงเนินนะครับเปิดตลาด ไทยยิ้มได้นะครับ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จากตำบลโอราชก็จะเป็นจักรพงศ์ฟาร์มครับผม
งานส้มโอของดีเมืองสูงเนิน
ก็ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้วยฉาบนะครับ
ได้รับเกียรติจาก ผู้จัดการธนาคารธกสครับอันนี้เตรียมปล่อยกู้หน้าอำเภอเลยครับตอนนี้โอ้โหสุดยอดครับ
แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่เราชอบคนไทยหนีไม่พ้นคือกับแก้มครับแหนมหมู จากบ้านโคกมะกาครับผม
พวงละร้อยยี่สิบ
พวงละร้อยยี่สิบพวงหนึ่งมีสิบสี่อัน สี่อันนั้นแถม ครับผมยินดีต้อนรับครับผม
อันนี้ตำบล บุงขี้เหล็กส่งเข้าประกวด
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
ครับ
เอออย่างคัก
สุดยอดครับนางงาม
หัวหน้าส่วนราชการนะครับก็เดินทางมาพร้อมกับท่าน
ก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
อนุชาตั้งพาณิชย์นะครับผู้นายอำเภอสูงเนินครับเกิดเก็บจากท่าน
ใจดี
อิฐบุญยฤทธิ์ด้วยนะครับผู้กำกับสภ.สูงเนินครับให้เกียรติร่วม
จริตครับ
กิจกรรมดีๆกับอำเภอสูงเนิน
ครับตะกร้า
หวายเทียม
โอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับ
บ้านดอนบุงขี้เหล็กครับ อันนี้ไร่ภูยายใส มะเกลือเก่าน่าอยู่ครับ
ครับนี่ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปนะครับอาหารบ้านวังรังใหญ่ นะครับ
อังลางใหญ่วิสาหกิจชุมชน
ครับ ใช่มีทุกอย่างครับบ้านวังรังใหญ่ครับนะครับฝรั่งก็อร่อยครับนะครับ
บ้านฉันครับแม่ค้าก็อร่อยครับร้านนี้ ดูหุ่นเธอน่าอร่อยเหลือเกิน
ครับ โดยเฉพาะพี่นวลจันทร์ครับ
นวลหมองเลยยืนอยู่สางสางข้างสองคนนี้หมองเลยวันนี้
ก็เว้นมานะครับก็เป็นนะครับครัวร่มเย็นนะครับนวลจันทร์โต๊ะจีนนะครับก็เป็นข้าวหมกใบบัวนะครับที่เป็นสินค้า OTOP เลยครับของนวลจันทร์โต๊ะจีนครับนะครับขอบคุณครับที่ฝากนายครับผม
โอเค
ขาวใหญ่ทองดี นะครับและทับทิมสยามนะครับนี่คือพันธุ์ส้มโอของอำเภอสูงเนินซึ่งสวนแต่ละสวนนั้นเป็นของอำเภอสูงเนินทั้งสิ้นเลยนะครับนะครับ ในวันนี้ก็จะมีการประกวดนะครับ ก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ในการลงทะเบียนนะครับ เรามาดูนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของดีอำเภอสูงเนินงานส้มโอ สวนไหนจะเป็นแชมป์ส้มโออร่อยครับผม โปรดติดตามครับผมนี่ขอบพระคุณท่านนายกมงคลบัตรสูงเนินนะครับหัวหน้าส่วนราชการ
ครับ ของดีสูงเนิน โนนค่านะ ท่านหัวหน้าเกษตรลองลองเป็นรีวิวหน่อยครับเป็นไงครับ
นะครับนาย
โนนค่าหน้าใสครับโอ้ย
ครับนายครับ
โอ้ครับเอาเลยครับโอ้ครับดีครับ มานะครับยี่สิบเก้าสามสิบครับ
ท่านประหลัดนะครับท่านผู้
สวนอะไรเนี่ย สวนอะไร โนนค่า
สวนพรทิพย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวสวนสวนแม่
เป็นไงปอรสชาติเป็นไงเรื่อง
นะครับ
อร่อย
สวนไหนนะครับ
อร่อย นุ่มลิ้นรสชาติไม่เหมือนใครเลย
โอ้โหรีวิวสุดยอดครับ
เคี้ยวแล้วกุ้งแตกปั้วปั้ว
เออครับโอ้โหอร่อยมากท่านผู้กำกับพูดไม่ออกเลยครับเนี่ยเจอโค้ชพรีเซนเตอร์ครับ
ค่ะของทุกอย่างค่ะ ของทุกอย่างก็ชิมได้นะคะท่าน ค่ะ อ๋อยังมีทับทิมสยาม
ครับอันนี้เป็นไงครับ
อันนี้ อันนี้น้ำยำค่ะน้ำยำยำด้วยค่ะ ค่ะน้ำยำ
ตำบลโค้งยางครับ นายครับลองครับ สวนยายแห่งครับสวนยายแห่ง
ยังบอกว่า เอ๊ะนานาตานาตาอย่างนี้สวนไหนนอ ส่วนส่วนคุณจิ๊กใช่ไหมคะ
อาโล อันนี้เป็นไงครับ
เป็นคนโค้งยาง คนขายนวลข้างไง
อันนี้แชมป์เก่าใช่ไหมเนี่ย อันนี้แชมป์เก่านายอันนี้แชมป์เก่าแชมป์เก่าเก่าปีที่แล้วครับรสชาติเป็นไงครับ ปีนี้จะรักษาแชมป์ได้ไหมนะครับต้องมาพิสูจน์กัน ตำบลบุงขี้เหล็ก บุงขี้เหล็กแดนส้มโอครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยพันธุ์อะไร ขาวใหญ่
บอกว่า เอฟ ซี อยากเห็นมา
เป็นไงครับท่านนายก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบุงกีเล็กกันหน่อยใจชิมบุงกีเล็กด้วยเอาชิมก่อนชิมก่อนนายกชิมก่อนอ๋อนายกกึ่งนะครับ ท่านมงคลบัตรสูงเนินอันนี้ของบุงกีเล็กชิมด้วยเออ เมงนะครับหมู่บ้านนาใหญ่พัฒนา ชุมชนคุณธรรมหมู่บ้านนาใหญ่พัฒนานะครับส่งเสริมโดยสกรระดับอำเภอสูงเนินนะครับมีของที่ระลึกให้นายอำเภอด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ ร้านค้าต่างๆนะครับมาร่วมงานส้มโอของดีสูงเนินเอาขาวน้ำผึ้งสวน พัชชานะครับอันนี้เขามารักษาแชมป์
พริกออกดอกเป็นมะเขือโอ้โหมีพริกนี่ที่เดียวของดีสูงเนินครับพริกออกดอกเป็นมะเขือ
เปิดแล้วนะครับตลาด งานส้มโอของดีสูงเนินนะครับจำหน่ายแล้วนะครับมานะครับยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยนะครับสูงเนินครับส้มโอของดีเมืองสูงเนินสูงเนินบ้านฉันครับ